ไม่ต้องร้อนใจหากยังไม่ประสบผล ภิกขุทั้งหลายกิจที่ควรรีบด่วนทำของคหบดีชาวนาสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายคหบดีชาวนาในโลกนี้ต้องรีบเร่งไถนาให้ดี คราดนาให้เรียบร้อย ครั้นแล้วต้องรีบเร่งเพาะพืชลงไป ครั้นแล้วรีบเร่งไขเอาน้ำเข้าบ้าง ระบายเอาน้ำออกเสียบ้าง ภิกขุทั้งหลาย กิจที่ควรรีบด่วนทำของคหบดีชาวนาสามอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายคหบดีชาวนานั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพจะบันดาลว่าข้าวเปลือกของเราจงเกิดในวันนี้ พรุ่งนี้จงมีท้อง มะรืนนี้จงหุงได้ ภิกขุทั้งหลายโดยที่แท้สมัยที่ข้าวเปลือกของคหบดีชาวนานั้นมีความแปรของฤดูเกิดก็ดี มีท้องก็ดีหุงได้ก็ดีมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแล กิจที่ควรรีบทำของภิกขุสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นอย่างไร คือการสมาทานอธิศีลสิกขา คือการปฏิบัติในศีลอันยิ่ง การสมาทานอธิจิตตสิกขา คือการปฏิบัติในจิตอันยิ่ง การสมาทานอธิปัญญาสิกขา คือการปฏิบัติในปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายกิจที่ควรรีบด่วนทำของภิกขุสามอย่างเหล่านี้แล ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า จิตของเราจงพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทานในวันนี้แหละ หรือมิฉะนั้นก็ในวันพรุ่งนี้หรือในวันมะรืนนี้ ภิกขุทั้งหลายโดยที่แท้สมัยที่จิตของภิกขุนั้นผู้ศึกษาอธิศีลอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิจิตอยู่ก็ดี ผู้ศึกษาอธิปัญญาอยู่ก็ดี หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นมีอยู่ เพราะเหตุนั้นแหละ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิศีลสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิจิตตสิกขา เราจักมีฉันทะอย่างแรงกล้าในการสมาทานอธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล